สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนนะคะพี่น้องคะเชื่อเลยว่าเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ทุกคนต้องได้เบิ่งแล้วฤดูกาลปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ในเวลาอันไกลนี้เฮาก็จะได้มาพบเจอกันอีกคือเก่าค่ะพี่น้องคะเป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าเมื่อคืนนี้พี่น้องคะน้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยน้ำใจสุดยอดค่ะสุดยอดตรงที่ว่าเป็นปีกนะคะพี่น้องคะปีกที่น้องเอามาใส่ทั้งหลังเงินล้วนๆเงินล้วนๆจากจาก เอฟ ซี ที่คอยสนับสนุนจากแม่ยกพ่อยกที่เป็นกำลังใจให้น้องตั้งแต่น้องเริ่มต้นมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนว่าเมื่อมาถึงฤอ่าฤดูกาลปิดปิดวงปิดในฤดูกาลนี่แม่นบ่คะพี่น้องคะแต่ว่าเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อค่ะพี่น้องคะสิ่งที่น้องคิดสิ่งที่น้องหวังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าหยังเพราะว่าวันเกิดน้องปีนี้ขอให้น้องมีแต่ความสุขหยิบจับสิ่งใดพี่น้องคะขอให้มีแต่คนฮักคนตุ่มคนหอมคนคนหนุนคนดันคนดันน้องขอให้น้องมีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปบ่ว่าน้องจะเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่เพราะว่าความน่าฮักของน้องที่น้องเป็นอ่าเป็นคนบ้านๆที่น้องเป็นอ่าเป็นเป็นคนบ้านๆบ่ถือโตแบบนี้แล้วน้องก็น่าฮักโดยที่ว่าน้องเป็นน้องนี่ล่ะที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี พี่น้องคะที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี นี่หลงฮักน้องโดยที่แบบว่าบ่มีข้อโต้แย้งใดๆผู้ใดได้ฟังเสียงน้องนี่บอกเลยว่าต้องเลี้ยวหลังเลี้ยวหลังเพราะว่าหยังเพราะว่าทุกคืนที่น้องทำออกทำการแสดงหน้าเวทีการันตีได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าเสียงน้องนี่มีพลังเพราะว่าทุกคืนที่น้องได้ออกทำการแสดงหน้าเวทีพี่น้องคะ เอฟ ซี ไปหุ่มไปไปหุ่มไปล้อมสังกะสีเว้าเลยว่าสังกะสีนี่แตกทุกคืนอีหลีพี่น้องคะเพราะว่าหยังเบิ่งแน่แต่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เป็นเป็นภาพที่แบบว่าประทับใจแฮงประทับใจแฮงคนนี่คนเลื่อนหมื่นพี่น้องคะคนเลื่อนหมื่นแบบมาแต่ทางใดเพราะว่าเพิ่นปิดฤดูกาลนี่คนก็อยากมาเบิ่งเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกพี่น้องคะก็คือจังแม่สมศรีที่เป็น เอฟ ซี ของน้องที่อยู่ในต่างแดนก็ค่อยหนุนค่อยดันน้องจะมีผลงานเพลงออกมาอีกแล้วพี่น้องคะกระหนุนกระดันน้องต่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหัวใจเพชรเป็นกำลังใจให้บอสโจเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องคะเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเพิ่นได้ใจเต็มๆเพิ่นได้ใจ เอฟ ซี คนนี้เต็มๆพี่น้องคะคอยบ่เคยหลงฮัก ทีมงานข่อยบ่เคยหลงฮักหมอลำที่อ่าหมอลำวงใดซ้ำหมอลำวงนี้วงที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ต้องให้เพิ่นพี่น้องค่ะเพิ่นได้ใจไปเต็มร้อยเพิ่นได้ใจเพิ่น เพิ่นมีงานเพิ่นมีงานทำการแสดงแบบติดติดกันทุกคืนทุกคืนพี่น้องค่ะแต่ว่า แต่ว่าเพิ่นบ่เคยแบบว่า มีข้อบกพร่องอีหยังเลยพี่น้องค่ะทุกคนที่ไปเบิงเว้าในเสียงเดียวกันบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เพิ่นสุดยอดอีหลีสุดยอดแม่นบ่คะพี่น้องคะอย่างเช่นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงนี่พี่น้องคะเฮ็ดให้คอยแบบอยากให้ค้นหาว่าเอ๊ะวงนี่เป็นมาจั่งใดเพิ่นมี บอสเพิ่นเป็นผู้จั่งใด บอกเลยว่า บ่มีบ่มีข้อติอิหยังน่ะพี่น้องคะฮักแล้วฮักเลยกะค่อยหนุนค่อยดันให้น้องได้แบบว่าเดินเดินในทางสายนี่เดินในทางสายที่น้องคิดน้องหวังนี่ให้น้องได้ประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้เพิ่นต่อค่อยหนุนค่อยดันเพิ่นต่อขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ